อายุ 47 ค่ะ
ไม่ได้โกหกใช่ไหม
เอาบัตรประชาชนไหม
เออ พอใช้ไปแล้วหลายคนทักผิดทักถูกกันไปหมดเลยจากน้อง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 อะไรอย่างงี้บ้างไหมฮะ
ใช่ ก็อย่างล่าสุดอะเราอายุ
อืม
47 นะคะ ใช่เหรอคะ ค่ะ งั้นคุณแม่ไม่ต้องใส่อายุนะคะ คุณแม่ใส่แค่ส่วนสูงกับน้ำหนักมาจบ
คือตัวนี้ยอมใช้เลยเพราะว่ามันเห็นผลชัดเจน
คือชัดเจนมากกันแดดแล้วก็ตัวนี้แล้วก็ลงแป้งจบ
เลิศเลยแซ่บๆแบบนี้เลยนี่แหละคือผล
ใช่
ของการที่ดูแลตัวเองและก็ดูแลผิวด้วย
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการอายุป้าหน้าน้องนะครับวันนี้ครับยศจะพาคุณผู้ชมไปดูเคล็ดลับกันไปหาเคล็ดลับกันหน่อยซิว่าจะทำยังไงให้หน้าเด็กๆนะฮะจากพี่ๆเหล่านี้ที่ต้องบอกว่าอาจจะอายุหลัก4หลัก5กันแล้วแต่ใบหน้านี่เหมือนกับ30เลยนะฮะว่าเขามีเคล็ดลับยังไงที่ทำให้หน้าได้ดูเด็กขนาดนี้ด้วยแล้ววันนี้ครับผมอยู่กับพี่บิ๊กซีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บพี่บิ๊กซีครับก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตถามถึงอายุได้ไหมฮะพี่อายุเท่าไหร่ฮะ
เอาน้ำหนักแทนได้ไหม
<laughs> น้ำหนักเดี๋ยวต้องถามแน่นอน
อายุ 47 ค่ะ
ไม่ได้โกหกใช่ไหม
เอาบัตรประชาชนไหม ไม่ได้เอามาด้วย
อายุ47แต่เอาจริงนะถ้ามองจากทั้งใบหน้าทั้งหุ่นเองไม่น่าจะถึงจริงๆต้องบอกว่าพี่บิ๊กซีเป็นคุณแม่ที่เป็นแม่คุณแม่ full time เลยในการเลี้ยงลูกทั้งหมดแต่ว่าณตอนนี้กลายเป็นคุณแม่ยังแซ่บ
ค่ะ
ที่แบบว่าหุ่นดีมากน้ำหนักดีมากๆและผิวดีมากๆเลยเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้น้ำหนักพุ่งสูงมากตอนนั้นประมาณเท่าไหร่ฮะ
ขอบคุณค่ะ ก็อีกนิดนึงแตะ 90
โห
ค่ะ
นี่มองภาพไม่ออกเลยนะ ว่าณตอนนั้น กับตอนนี้และเห็นบอกว่าณตอนนั้นคือไม่รู้ตัวด้วย
น่า ใช่ค่ะ ก็ พอออกน้องมาเสร็จก็เลี้ยงลูกอยู่บ้านปกติ
ครับ
มารู้ตัวตอนที่แฟนชวนไปงาน
อืม
แล้วทีนี้ก็ไปซื้อเสื้อผ้า มาพีคตอนที่ เฮ้ยเสื้อตัวนี้สวยจังเลยเราอยากใส่เจ้าของร้านบอกว่า
ครับ
ใส่ไม่ได้หรอก
โห
ยังไม่โหค่ะ
อ๋อ
เสร็จแล้วพอเขาบอกว่าเราใส่ไม่ได้หรอก เราก็บอกว่างั้นขอลอง เขาบอกว่าจะลองก็ลองยังไงก็ใส่ไม่ได้ ปรากฏพอเราเอาเขาไปลองเสร็จ มันรูดซิปไม่ได้จริงๆ ซึ่งเราคิดว่าเสื้อตัวมันใหญ่แล้วนะ
อ๋อ อืม
แล้วเราก็กลับบ้านมาเฟลร้องไห้
เออ
<laughs> ทำไมฉันอ้วนอย่างนี้ แล้วมันก็อ้วนจริงๆ
เออ
แล้วเราก็พารานอยไปแบบหลายวันมาก แล้วเราก็เครียด
อืม
แล้วเราก็หงุดหงิดแบบ คือหงุดหงิดมาก ถามว่ากินไหมก็ยังกินปกติอยู่ ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันผอม
ครับ
แล้วทีนี้ก็มีเพื่อนแนะนำ
อืม
บอกว่าเฮ้ยไปปรึกษาหมอ ที่นี่
อืม
เราก็ลองไปดู พอไปเสร็จก็คุยเกี่ยวกับการโภชนาการนู่นนี่นั่นเสร็จก็ไปจบกันที่คุณหมอแนะนำให้ทานผลไม้ที่ประมาณว่าทานได้ทั้งเปลือก
ใช่ไหมแอปเปิลฝรั่ง
แอปเปิล ฝรั่งแต่ฝรั่งก็ทานมากแล้วมันท้องก็อืด
อืม
คนแก่หรือว่าอะไรอย่างงี้ที่ระบบย่อยไม่ค่อยดี
อืม ครับ
ก็ไม่สมควรที่จะทานเยอะ
เออ
เพราะว่าฝรั่งทานส่วนมากทานแล้วก็จะท้องอืด
ครับ
ถ้าเป็นคนโบราณก็เอาเม็ดออกด้วยนะ แล้วก็กล้วยหอมก็จะทำให้
อืม
มันให้พลังงานเยอะอย่างเช่นพวกนักกีฬาตีเทนนิส
ใช่ชอบกินกล้วยกัน
เขาก็จะกัดเหมือนพักเบรกแป๊บนึงมากัดคำนึงอันนั้นมันคือการให้พลังงานมากกว่า
อืม
ซึ่งถ้าลดน้ำหนักก็ไม่แนะนำ
ครับ
ก็เลย มาจบลงที่ ผลไม้ที่มีน้ำเยอะแล้วมันหาซื้อง่ายราคา
อืม ราคาไม่ได้แพงมากด้วยอา
ไม่แพงแล้วซื้อที่ไหนก็ได้ขับรถเจอจบ
อืม
ก็คือสับปะรด
อ๋อ
เพราะว่าสับปะรดคุณหมอบอกว่ามันจะมีน้ำอยู่ประมาณ 90% ของตัวมันนอกนั้นก็เปลือก
อืม ครับ
คุณหมอก็บอกว่าสับปะรดมันมีฤทธิ์เป็นกรด
ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือกิน คลุกเกลือหรือไม่ก็แช่เกลือที่แนะนำสับปะรดเพราะว่า
อืม
มันมีเอนไซม์ในตัว
อืม
ช่วยย่อย
ครับเพราะฉะนั้นหลักๆที่สามารถลดลงได้คือเรื่องของการปรับการกินอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้การกินเรายังกลับไปกินเยอะเหมือนตอนแรกๆอีกไหม
ไม่แล้วค่ะเหมือนกระเพาะมันหดลงทำให้เรา
อืม ครับ
แทบไม่อยากอาหาร
อืม
แต่ถามว่ากินไหมก็ อยากกินอะไรก็กินไม่ได้นับแคลไม่ได้สนใจ อะไรเลยแต่จะเน้นห่วงเรื่อง
อืม
น้ำตาลมากกว่าเพราะว่า
ครับ
ด้วยอายุอะนะคะ
อาทีนี้พอเรื่องของการดูแลผิวบ้างล่ะว่าพี่ซีมีสไตล์การดูแลผิวยังไง มาดูจากสีหน้าน่าจะไม่ค่อยใช้
ขี้เกียจมากตอนแรกก็กันแดดตอนแรกก็ไม่ได้ทากันแดด
<laughs> อืม
ทีนี้พอ ลูกชายคนเล็กอยู่ในทำงานในวงการบ้าง
ครับ
ก็เขาก็บอกมีทากันแดดบ้างเหอะเวลาออกข้างนอกอะไรเงี้ยเพราะหน้าแก่ด้วยเป็นฝ้าด้วยเราก็อาศัยแค่แป้งปิดแล้วพอไปกองบ่อยๆแล้วเขาก็มีพวกพี่ๆแต่งหน้าให้เขาก็ไปเห็นอีขวดเขียวๆอ่ะ
อืม อา อืม อืม
เขาก็พวกพี่ๆเขาก็ ทาให้บ้างทาให้คนโตบ้าง
อืม ครับ
เขาก็ถาม พี่ว่าอันนี้อะไรเขาก็บอกอันนี้หนูยังไม่ต้องใช้นะลูกแต่ถ้าเกิดจะให้คุณแม่ใช้อ่ะเดี๋ยวพี่ให้ ลองเอาไปใช้ดูให้คุณแม่ทา
อา อา
เอาไปให้คุณแม่ทานะคะไม่ใช่ให้คุณแม่ไปวางอยู่หน้ากระจก
<laughs> mention บอกไว้เลยใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ว่าเอาไปวางข้างๆแล้วมันจะระเหิดเข้าผิว
เออ
เฉยๆทาตอนเช้าและก่อนนอนแค่นั้นก่อน
อืม
ให้แม่ทาก่อน2 วัน 3 วันทาไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเพราะว่า
ครับ อา
กองนี้ปูนปั้นยังอยู่อีกนานพอทาไป สักวันที่2
เออ
เฮ้ยมันโอเคขึ้นเพราะว่า
อืม
ช่วง ใต้ตาค่ะพอเวลาเรานอนดึกอะ
อาครับ
ด้วยอายุด้วยใต้ตามันจะยังไงเดียมันจะบวม
อา อา
ตอนนี้มันก็โอเคขึ้นเยอะ
อืม
จากตอนแรกที่คิดว่าจะไป ฉีดทำนู่นนี่นั่น
ครับ
ก็เลยคิดว่าจะทาไปเรื่อยๆแล้วค่ะ
คือตัวนี้ยอมใช้เลยเพราะว่ามันเห็นผลชัดเจน
แล้วมันก็คือชัดเจนมากโดยที่แค่กันแดดแล้วก็ตัวนี้แล้วก็ลงแป้งจบ
อืม ก็คือมันร่นระยะเวลาประหยัดเวลาไปได้เยอะเลย
ประหยัดเวลา เกินครึ่งเลยค่ะ
โอ้โฮ
ก็คือ สมมติว่าแต่งหน้า9ขั้นตอนก็เหลืออยู่แค่2ขั้นตอน
อืม ครับ
กันแดดเซรั่มตัวนี้เซรั่มสีสวยมาก
ครับอืม
เซรั่มตัวนี้แล้วก็ แป้ง
อืม
แล้วก็ จบชอบอะไรที่มันรวดเร็วกระชับฉับไว
ดีกว่าซึ่งก็คือตัวนี้ NADH Reversing Serum
ใช่ ใช่ค่ะ
เขาตอบโจทย์เลย
ใช่บางทีถ้าเรานอนดึกหรือว่าอะไรเงี้ย เรานอนไม่เป็นเวลาด้วยตาก็จะคล้ำสิวก็จะมี
อืม
สิวอักเสบก็จะมาแต่อันเนี้ยตั้งแต่ทาเรารู้สึกว่าสิวแทบจะไม่มีเลยดีกว่า
ครับ ไม่ว่าจะอายุถึงบอกว่าโอ้ยจะหลัก4หลัก5ก็ตามแต่ว่าพอมันใช้จริงๆปุ๊บหลายคนเห็นผล
ใช่
พอใช้ไปแล้วหลายคนทักผิดทักถูกกันไปหมดเลย
ใช่
จากเรียกพี่ก็เรียกน้องอะไรเงี้ยมีคนแบบเคยมาเรียกแบบน้อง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 อะไรอย่างงี้บ้างไหมฮะ
ไหม ก็อย่างล่าสุดอ่ะเราก็
อืม
เริ่มทำงานกับลูกบ้าง
ครับ
อย่างขอบทคุณแม่45 อัพ
อ่า
เราก็ส่งค่ะประมาณว่าขอคุณแม่อายุเท่านี้45อัพ
ครับ
เรา47แล้วเราส่งเล่นโรลเลอร์สเก็ตได้เราเล่นได้นะ
อืม อืม
ส่งเล่นนั้นได้นี่ได้นี่นะ ก็ตาม ref เขาที่เขาต้องการเราก็ส่งเด็กไปค่ะ
อ่า งงเลย
จบค่ะพอมีงานประมาณ25 35
ครับ
เราไม่ได้ส่งโมเขาก็ทักมาแล้วบอกว่าได้เหรอคะเราก็บอกว่าเราอายุ47นะคะ ใช่เหรอคะค่ะงั้นคุณแม่ไม่ต้องใส่อายุนะคะคุณแม่ใส่แค่ส่วนสูงกับน้ำหนักมาจบ
เออ
เลิศ
เลิศเลยแซบๆแบบนี้เลยโอ้โหเนี่ยแหละคือผล
ถูก ใช่
ของการที่ดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลผิวด้วยเพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่านอกจากในตัวนี้แล้วเนี่ยในตัว
ใช่ค่ะ
NADH Reversing Serum เนี่ยมี NAD มี Astaxanthin แล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งตัวด้วยก็คือ Resveratrol ซึ่งตัวนี้แหละมันมีคุณสมบัติในการที่จะเข้าไปซ่อมแซม ก็ดูแลผิวไปในตัวด้วย
ใช่
อ๋อและอย่างนี้คุณแม่ได้มีการไปแนะนำเพิ่มเติมไหม
ก็พวกผู้ปกครองเพื่อนเวลาไปรับเด็กๆไปรับลูก
อืม ครับ
แล้วก็ให้ลูกสาวใช้
เดินไปกับลูกหลายคนทักเลยบอกว่านี่พี่สาวหรือเปล่าพาพี่สาวมาหรือเปล่าใช่ไหม
โอ้ดีใจมาก
ก็แบบว่าใจฟูกันไปเลยนี่แหละนี่คือสิ่งที่มันได้แล้วมันเห็นผลชัดเจน
ใช่ค่ะ
จากที่ใช้ตัวอื่นได้แค่วัน2วัน3วันเต็มที่แต่นี่คือยอมเปิดใจในการใช้ยาวเลย
มันเห็นผลเร็วที่บอกว่าเร็ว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 มันก็ไม่ได้อันตรายหรือว่ามันก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไร
อืม ครับ
จากหนึ่งอาทิตย์ที่ใช้ไปแล้วอาทิตย์กว่าๆด้วยมันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะคะ
อืม ครับ
มีความรู้สึกว่าแป้งเกาะหน้าดีโอเค
แต่งหน้าติดทนดี
ทน
เอางี้ดีกว่าไหนๆพูดมาขนาดนี้แล้วอยากให้ลองทาให้ดูเลยพี่วิกซี่ทาให้ดูสักหน่อยดีกว่านะฮะ
ได้ โอเคค่ะ
ข้นๆเข้มๆแบบนี้
จริงๆอันหน่อยเดียวก็พอ วอร์มก่อนค่ะ ก็
ทา
คือทิ้งไว้ที่คอก่อน
นี่คือแต่งหน้าแล้วก็สามารถทาได้
ใช่ใช่ใช่มันแล้วเครื่องสำอางก็ไม่หลุด
ซึมเร็วมากเลย
เคล็ดลับทาคอขึ้น เพราะว่าคอเป็นอะไรที่ศัลยกรรมไม่ได้
ครับต้องคอยดึงให้มันตึงตลอดเวลาใช่ไหม
เส้นใช่ ใช่ใช่ ใช่
เพราะตอนแรกผมยังเห็นอยู่เลยว่าเฮ้ยพอมันเข้มข้นขนาดนี้
เข้มเหนียวหนึบ
เวลาที่ทาเข้าไปมันจะเหนอะหน้าหรือเปล่า
ไม่เหนอะเลยค่ะแล้วมันก็จะแห้งมันก็จะปกติ
หมดแล้วซึมเข้าไปหมดแล้วฟังกันมาขนาดนี้แล้วอยากได้แล้วล่ะสิเพราะวันนี้ครับมีโปรโมชั่นเด็ดๆมาฝากกันด้วยนะครับกับ NAD8 Reversing Serum จากบจก.การแพทย์ย้อนวัยนะครับปกติแล้ว1ขวดราคาหน้าเว็บไซต์อยู่ที่ 6,400 บาทนะฮะแต่ว่าวันนี้พิเศษเลยเหลือเพียงแค่ 2,990 บาทซื้อ 1 ฟรีไปอีก 1 เลยนะฮะแต่พิเศษกว่านั้นครับใครที่ดูรายการอายุป้าหน้าน้องอยู่ณตอนนี้พิเศษมากกว่านั้นเพราะว่าผมแถมไปให้อีก1ไปเลยถ้ากับว่าซื้อ1ขวดแถมไปอีก2ขวดนะฮะในราคาเพียงแค่ 2,990 บาทใครที่อยากได้โปรดีๆแบบนี้นะฮะกดรับสิทธิ์กันก่อนเลยดอกจัน764ดอกจัน211สี่เหลี่ยมและโทรออกนะฮะหลังจากนั้นเพียงแค่รอสายครับและแจ้งชื่อแจ้งที่อยู่นะฮะง่ายๆเพียงแค่นี้รอรับสินค้าที่หน้าบ้านของคุณมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับใครที่สนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแอดไลน์ไปได้เลยครับที่ @NADSerum นั่นเองนะโหวันนี้ต้องขอบคุณพี่บิ๊กซีมากเลยนะฮะที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆเรื่องของการดูแลร่างกายรวมไปถึงเรื่องของผิวด้วยเคล็ดลับแบบนี้ที่คุณผู้ชมอยากจะใช้ตามนะฮะขอบคุณมากๆเลยครับ